ซักผ้าจ้าพี่น้องแม่พิศซักผ้าปกติแม่พิศซักผ้าแม่พิศสิแช่จ้าแต่ว่ามื้อนี้บ่แช่เพราะหยังเพราะว่าเป็นผ้ามีผ้าไหม สิ้นผ้ามีผ้าไหมล่ะจ้าพี่น้องบางผืนก็นุ่งแล้วบางผืนก็ทันได้นุ่งแม่พิศบ่มีตู้ใส่เสื้อผ้าจ้าพี่น้องห้อยไว้มันก็เก่าก็หมองเนาะแม่พิศเลยเอามายองมาซักซักปกติแต่โบราณเพิ่นว่าเนาะแต่เก่าเพิ่นว่าหรือว่าร้านซักผ้าไหมก็สร้างบ่ว่าแต่โบราณก็สมัยซุมื้อนี้เพิ่นบ่ใช้ผงซักผ้าซักเด้พี่น้อง เพิ่นก็ใช้อัน เพิ่นก็สิมีน้ำยาซักของเพิ่นล่ะเนาะจ้ะเนาะมีน้ำยาซักผ้าไหมหรือว่าผู้ลางคนก็เอาน้ำบักพร้าวเอานั่นเอานี่ใส่เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าแม่พิศซักแบบธรรมดาเพียงแต่แค่ว่าบ่แช่แต่ว่าตอนล้างเราก็จั่งใส่ปรับผ้านุ่มหลายๆเอาเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะแม่พิศมาเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งเด้อ ซักผงซักผ้าธรรมดานี่ล่ะจ้าพี่น้องบ่น้อยปานใดเด้หลายเติบอยู่แม่พิศซอกมาโดนแล้วจ้าพี่น้องบ่ได้ซักนั่นปกติแม่พิศสิเอาผ้าลงแล้วก็เอาผงใส่เอาผ้าลงก็เอาผงใส่ไปเรื่อยๆทับกันแล้วก็เอาน้ำใส่แม่นบ่แช่ไว้อย่างน้อยๆก็ต้องมื้อนึงแม่พิศจังมายองๆแม่พิศบ่มีเครื่องซักผ้าเด้อพี่น้องเด้อเอาไปแลกของห้างเบิดแล้วลูกหลานเขาอยากปั่นเขาก็ไปหยอดเหรียญเอาแม่พิศนุ่งกางเกงยืดราคาถูก เป็นที่มาของการบ่ไปซักเครื่องเด้พี่น้อง แม่พิศใส่กางเกงยืดราคาถูกประจำเลยจ้าแม่พิศสั่งซื้อมาในออนไลน์นี่ล่ะ ใส่แต่แบบนั้นแม่จ้าก็เลยบ่อยากไปซักคือมันราคาถูกเนาะจ้ามันยืดมันยานนั่นล่ะจ้า นี่ล่ะแต่เก่าซักผ้าก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะเนาะนะจ้าเนาะแต่เฮ็ดโบราณเนาะเฮาก็เอาผงใส่แล้วก็ตีฟองตัวสมัยแต่กี้ นี่ล่ะ <laughs> เฮ็ดแบบโบราณเด้นี่จ้า มีแต่มีแต่ไหมเด้จ้านี่ มีแต่มีแต่ไหม อันนี้ก็ผ้าไหมผ้าไหมอีแท้เลยมันก็จ้านี่ มีแต่มีแต่ไหมมีแต่ซิ่น นุ่งไปวัดไปวาไปอิหยังนั่นล่ะ ห้อยไว้มันเก่ามันหมองเบิดจ้าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลงใส่ในนี่ อันนี้ไหมผืนนี้บ่ได้นุ่งดอกจ้ามันขาดซิปทั้งหลังขาดแต่ว่าพี่ก็เอามาซักไว้ มันสกปรก ซักยองใส่ไปนำกันโลด นี่ มึงดูจ้า อันเสื้อผืนนี้อัน เป็นเสื้ออันคุณน้าคุณยายแม่พิศล่ะนี่ชุดนี่ สมัยพ.ศ. 2000ประมาณ2544ลูกสาวแม่พิศอันมันมาเลาะออกเพิ่นเอาให้แหมผ้าไหมแพรวาเพิ่นซื้อมา 4,500 สมัยพ.ศ. 2544 45บ่แม่นเงินหน่อยเด้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเอาให้ อันลูกแม่พิศมานี่ล่ะ เลยมาเลาะออก ตัดให้แม่พิศใหม่แม่พิศก็นุ่งไปรับปริญญาหรือว่านุ่งถ่ายคลิปอยู่หลายคลิปอยู่จ้าชุดไหมชุดนี้ของคุณยายจ้า น้องแม่แม่พิศนี่ล่ะ แต่ว่าชุดนี้เสื้อผืนนี้ ลูกสาวตัดให้งานบวชพ.ศ. 2543จ้าแม่พิศใส่43หรือ42นี่ล่ะลูกชายบวช ใหม่ๆมันเป็นผ้าฝ้ายจ้าเป็นผ้าฝ้าย มันเป็นซิ่น นี่ เป็นซิ่น อันนี้ก็ ซิ่นคุณยายจ้า ซิ่นคุณยายที่บ้านนี่ล่ะคุณยายผู้เก่านี่ล่ะเบิ่งดูจนเก่าเบิดแม่พิศบ่ได้ใส่เด้นี่จ้าห้อยไว้มันเก่าอันก็มาเลาะออกเฮ็ดใหม่จ้าเลาะออกเฮ็ดใหม่ไหมแท้ๆจ้านี่ไหมโบราณจ้า นี่ล่ะ ก็สิย่องออกตัวเนาะ ย่องออกก็สิฟ้าวล้างออก พี่สิเว้าให้ฟังหลายอันหลายผืนอยู่แต่ว่าลืมซักอันสีขาวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อันกางเกงนี่แม่พี่นุ่งกางเกงกันฝนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ นุ่งกางเกงกันฝนเพื่อกันน้ำ <laughs> ยามแม่พี่ซักผ้าแม่พี่ใส่โลดมันจังบ่ตื่นยามน้ำถูกแหม <laughs> โทรศัพท์มันไปพุ่นโพดบ่ เด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยเด้อ เอียงมาจั่งซี้จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะจั่งซี้ได้แหม <laughs> มันเอียงไปทางพุ่นโพด ผงก็เลือกยี่ห้อผงอยู่ได้บางชนิดย่องบ่ได้เด้พี่น้องแม่พิศแพ้เนาะก็แล้วแต่มือไผมือมันคือว่าน่ะเนาะแล้วแต่ไผสิแพ้อันใด พี่สิย่องซุมสีขาวก่อนอันนี้เป็นอัน เสื้อประจำพื้นถิ่นบ้านแม่พิศเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ย หลานสาวคนสวยตัดเป็นผ้าทุเลเด้อจ้ะอันแคบนี่นี่ แคบนี่ เป็นลายไดโนเสาร์เด้อจ้ะนี่เป็นลายไดโนเสาร์มันเป็นเสื้อไทยสหัสขันธ์เพราะว่าบ้านแม่พิศเป็นบ้านจ้ะอันไดโนเสาร์เนาะจ้ะเนาะเอกลักษณ์เนาะเพิ่นก็เลย ตำขายแม่จ้ะเป็นไดโนเสาร์ตัวน้อยๆจ้ะนี่ล่ะกะหลานสาวคนสวยล่ะจ้ะพี่น้องเฮ็ดให้ ตัดให้แม่พิศ แม่พิศก็นุ่งอยู่หน้าอันโปรไฟล์แม่พิศก็เสื้อผืนนี้ล่ะจ้า ตอนแรกแม่พิศนุ่งเที่ยแรกอะ หลานตัดมาให้ตาเสียใหม่ๆเนาะก็บุญร้อยวันตาล่ะแม่พิศใส่ตอนนั้นแม่พิศอ้วน อ้วนใส่พอดีพอดีอัน หลานตัดมาให้นั่นแต่ว่าตอนมาอีกต่อมาอีก ปีกายนี่แม่พิศมาใส่ได้ยุ่มไว้ น้ำหนักแม่พิศหายไปเดี๋ยวนี้10กว่าโลจ้า จากพ.ศ.อันที่ พ่อบ้านแม่พิศเสียเนาะ 2-3 ปีผ่านมาแล้วนะจ้า แม่พิศจ่อยลงเดี๋ยวนี้ บ่ได้ลดเด้อพี่น้องแม่พิศแฮ่งอยากอ้วนแม่พิศบ่อยากจ่อยเด้คันจ่อยแม่พิศคนดำเนาะคันจ่อยลงก็แหล่ก็ดำเข้าเด้จ้าพี่น้อง มันก็บ่สวยบ่งามนั่นล่ะ อ้วนดีพีงามล่ะโบราณเพิ่นว่าเนาะ แม่พิศสิซักแล้วแม่พิศคันแม่พิศบ่ทันได้นั่นแม่พิศสิพับไว้ สิหาถุงมาใส่ไว้จ้าพี่น้องบัดนี้ สิบ่ห้อยไว้อีกแล้ว เพราะว่า มันบ่ อันเป็นตาเอาพี่น้องมันมีแต่ฝุ่น เทิงก็บ่ได้นุ่งโดนแล้วเนาะจ้าเนาะ ก็บ่ได้ซักกะด้อกกะเดี้ยดอกพี่น้องเสื้อผ้าบ่ได้ใส่เนาะซักแต่ฝุ่นออกซื่อๆย่องฝุ่นออกซื่อๆ เสื้อไทยสหัสขันธ์เสื้อพื้นถิ่น นี่ล่ะ มีอีกผืนหนึ่งจ้าพี่น้อง มีอีกผืนหนึ่งหลานสาวผืนนี้หลานสาวคนสวยตัดให้จ้านี่ ผืนนี้ก็เดียวกันละจ้านี่แต่ว่าผืนนี้ เป็นลายบ่แม่นลายไดโนเสาร์จ้าผืนนี้เป็นลายตะขอ ธรรมดาอันนี้หลานสาวคนสวยตอนเขาไปอยู่มหาลัยสารคาม มันตัดมาให้ยายให้จ้างช่างที่ตัดประจำตัวเพิ่นนั่นล่ะตัดมาให้ยาย ตัดตอนแม่พิศอ้วนพี่น้อง ก็เลยนุ่งยากนุ่งบ่เข้าคีงปานใด แม่พิศก็เลยบ่ค่อยนุ่ง <laughs> แต่ว่าสินุ่งถ่ายคลิปอยู่ สิพับไว้พี่น้องบัดนี้ สิบ่ห้อยอีกแล้ว อยากได้อันนั้นแหมพี่น้องแม่พิศบ่ตู้แม่พิศมันนั่นตู้ใส่เสื้อผ้าแม่พิศห้อยแล้วมันหรูลงบ่มีผู้ใดเฮ็ดให้เนาะ มันอันนั้นแหม อันคานที่เฮาใส่นั่นมันหลุดลงแหมจ้า นั่นล่ะหน่วยมันยังดีอยู่แต่มันบ่มีคานมันเนาะ แต่กี้อั่นก็พ่อบ้านแม่พิศล่ะเพิ่นเฮ็ดให้ แต่ทีนี้มันเลยหลุดแล้วถาวรแล้วไปนำคนองลองแล้วแม่พิศเลยบ่เฮ็ดเอาแล้วอยากได้ตู้อัน ใส่เสื้อผ้าแบบโบราณเฮาแหมพี่น้องตู้พลาสติกโครงเหล็กแหมเนาะ มีอยู่เดะ อยู่ในตลาดสินค้าเขาเจ้าก็มีอยู่ อยากได้อยู่เอามาใส่แต่อันนี้ดอกนี่เอามาใส่แต่เสื้อผ้าอันนี้ดอก แม่พิศบ่มีเฟอร์นิเจอร์อิหยังเด้พี่น้องนำเรือนนำซานน่ะจ้ะ <laughs> อยู่แบบง่ายๆแบบสบายๆเรือนซานคือกันหม้องใดร้างก็ฝนตกมันรั่วก็บ่ย่างไปใกล้เอา เป็นจั่งซั้นแม่พิศเป็นคนง่ายๆเดะ บ่ไป ยุ่งยากบ่ไปซีเรียส แม่พิศก็สิหยิบผืนสำคัญสำคัญมาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะนี่ผืนนี้ เป็นเสื้อเก่าเสี่ยวแม่พิศเดะนี่ เสี่ยวอยู่บ้านอยู่อำเภอสามชัย นี่ล่ะอำเภอเดียวจังหวัดเดียวกันสามชัย นี่พี่น้องมันตัดแล้วคือกันนี่มันตัดแล้วแล้วมันนุ่งบ่เข้าคิงมันบ่สวยงามเป็นผ้าไหมแต่ไหมเป็นไหมเขาตำเองเส้นใหญ่ๆที่เจ้าเข็นเองเฮ็ดเองเลี้ยงเองแหมพี่น้องบ่เหลื่อมจักเม็ดนี่ซุมื้อนี้นี่ เทิงก็บ่เหลื่อมมาแต่เขานั่นล่ะลูกสาวเลยมาเฮ็ดให้เป็นชุดชุดหนึ่ง นี่ล่ะ ก็ออกสีม่วงดำล่ะจ้าพี่น้องนี่ ได้แต่ผ้าเก่าคนกว่าสิได้มันก็ ลูกสาวแม่พิศเป็นช่างนั่นล่ะนั่นล่ะเขาเลยให้เพิ่นเลยให้ผู้ให้นั่น นั่นล่ะเดี๋ยว อันนี้ก็เป็นซิ่น มีแต่ซิ่นหลานสาวคนสวยล่ะตัดมาให้ตัดแต่แม่พิศอ้วนๆพุ่นล่ะจ้า ซิ่นคู่กันก็มีเนาะอันนี้เป็นเสื้อ เสื้อที่หลานสาวคนสวย ไปฝึกงานอยู่ชัยภูมิอยู่ อิหยังก่อนอยู่ชัยภูมินั่นล่ะว่าจั่งซั้นโลดเนาะบ่ต้องไปคิด เพิ่นให้มาเป็นนั่นให้เป็นของขวัญ ให้เป็นของอิหยังล่ะเพิ่นเอิ้น สมนาคุณนั่นล่ะเนาะผู้เพิ่นทำงานอยู่ในหั้นล่ะสำนักงานที่หลานสาวคนสวยไปเฮ็ดหลานสาวเรียนจบเพิ่นเลยให้หลานสาวคนสวยมาแม่พิศนุ่งเทื่อหนึ่งอันหลานสาวคนสวยมันนุ่งบ่ได้เนาะเลยให้ยายนุ่ง อันนุ่งเทื่อหนึ่งกระดุมหลุดออกจ้าพี่น้องนี่เลยบ่ทันนุ่งอีกจักเทื่อแม่พิศสิซักนุ่งบัดทีนี้สินุ่งถ่ายคลิป <laughs> พี่น้องนี่ล่ะมีที่ไปที่มาอยู่เดะแต่ละอย่างก็ได้ มีผืนนี้แหละจ้าพี่น้องเป็นซิ่นลูกสาวแม่พิศ มันตั้งตัดให้แม่นี่ผืนนี้นี่มันซื้อตัดก็มีอีกผืนหนึ่งแม่พิศเอาลงไปแล้วมันซื้อตัดให้แม่อัดผ้าฝ้าย มันซื้อผ้า800เป็นผ้าขาวดำแม่พิศเอาลงไปแล้ว มันซื้อเป็น ตัดให้แม่วันแม่นั่นแหมนั่นล่ะ นั่นล่ะมีแม่พิศบ่เคยเฮ็ดเอาจักเที่ยพี่น้องแนวจั่งซี้เว้าซื่อๆซะนี่แม่พิศสิให้เบิ่งเบิ่งแหน่จั่งซี้แหมหลานสาวคนสวยแหมกะเทยเนาะพี่น้องเนาะมันยาวมันสูงเนาะเบิ่งแหน่เอามาให้ยายแหม แม่พิศนุ่งเบิ่งเทื่อเดียวพี่น้องมันยาวพับลงมาพี่ล่ะปานพี่ล่ะจั่งนุ่งได้พับเข้าไปทางในแหม ว่ามันเป็นสีชมพูเลยเอาให้ยายนี่ อันแต่ตีนนี่ก็ ตีนซิ่นนี่ก็แพง หัวนี่ก็แพงเพิ่นซื้อมาหยิบใส่นี่ล่ะกะเทยมันนุ่งจั่งซี้ถึงมันยาวมันยะ170 180พู้นเนาะความสูงเขาหั้งให้ยายแม่พิศก็เลยเอาไว้นุ่งเทื่อเดียวจ้าพี่น้องอันนี้ <laughs> นี่ผืนคู่กันกับเสื้อที่ลูกสาวแม่พิศมันซื้อแล้วตัดให้แม่นุ่งบุญบวชน้องนั่นล่ะบวชหาปู่เนาะพ.ศ. 42 43แม่พิศ เก็บไว้ตั้งโดนหลายปีแล้วบัดทีนี้แม่พิศจ่อยลงแม่พิศเลยเอามานุ่งถ่ายคลิปถ่ายหยังล่ะพี่น้องอยู่ในคลิปก็มีอยู่นี่ล่ะมันเป็นแบบนี้ล่ะจ้าทางหน้าเด้นี่จ้าอันมันแหกใต้หัวเข่าลงมาจ้านี่นี่ล่ะ บ่ได้นุ่งดอกนี่มันหั้นเก่า บัดทีนี้สิซักไว้ตั่วพี่น้องบัดนี้ ก็เล่าไปนำเนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะมีหยังก็เล่าสู่กันฟัง อันนี้ ซิ่นผืนนี้ก็เป็นของหลานสาวคนสวยล่ะมันตัดมา นุ่งบ่ได้ก็เลยมาให้ยายมันตี ตัดมาแต่ชัยภูมิพู้นล่ะ โอ้ตัดสารคามตัดมาแต่สารคามหม้องเขาเคยตัดพู้นล่ะ บ่ได้ยองคักดอกพี่น้องบ่ได้นุ่งจักผืนอยู่นี่ ห้อยอยู่เอามาซักขี้ฝุ่นออกซื่อๆจ้ะ ซักแล้วแม่พิศก็สิฟ้าวล้างเนาะ มันเป็นไหมแม่พิศก็บางผืนมันเป็นไหมแท้แม่พิศก็ย้านมัน ซิ่นผืนนี้เพิ่นก็ให้มานั่นล่ะพี่น้อง มาแต่สารคามแต่ชัยภูมิเพิ่นให้มา ผู้เพิ่นนั่นให้ สำเร็จการศึกษานั่นล่ะให้มา ก็เลย เอามาตัดให้ยายมันผืนน้อยแหมเป็นซิ่นลาวแหมจ้ะพี่น้อง นั่นล่ะ เพิ่นก็เลยมาตัดให้ยายนุ่ง ตัดก็ตัดตัวใหญ่โพด ก็คือว่าล่ะตอนนั้นมันบ่เห็นยายเนาะตอนมันนั่น อยู่สารคามเนาะมันบ่เห็นยาย ตัดใหญ่โพด มันเลยนุ่งยาก มันบ่ได้ซักโดนดอกพี่น้องมันบ่ได้นุ่ง ปลดมาจากไม้แขวนผ้าคักๆเนาะ อันนี้ก็ไหมตัวบักใหญ่ พี่น้องแอวแหม เบิ่งดูแอวแม่พิศ มันตัดแต่ตอนแอวแม่ยายอ้วนๆพู้นแหมเบิ่งแหน่ เบิ่งดูพี่น้องล่ะแอวแหมเบิ่งแหน่ มันสิไปนุ่งได้จั่งใดเนาะ เสียดายไหม แม่พิศก็เอาเข็มขัดใส่เอาจ้าพี่น้อง แม่พิศนุ่งไปวัดแม่พิศเอาเข็มขัดใส่เอา มันใหญ่โพด ยองเพราะเป็นพิธีรีตอง ยองแล้วก็สิฟ้าวเอาอันนี้ไปตากตั่ว ยามแม่พิศแช่นี่ เต็มอิ้งติ้งพู้นเดะนี่จ้าแช่ แช่ธรรมดานี่ เสื้อผ้าธรรมดานี่ ของเจ้าของผู้เดียวล่ะแต่ว่ามันหั้นคือว่าหลายมื้อเนาะ จั่งได้ซักจั่งได้ยองเทื่อหนึ่ง เสื้อผ้าด้ามเพิ่นเอาให้นี่ก็สิ หยิบกระดุมใส่หากระดุมใหม่มาใส่มาเปลี่ยนตั่วมันได้เปลี่ยนเบิดเทิงเบิดซุหน่วยแหล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะมันจั่งสิเป็นตานุ่ง ซั้นบ่เป็นตานุ่งแล้วมันสิเป็นกระดุมคนละหน่วยมันหลุดเหี่ยล่ะ คือว่านั่นเป็นเสื้อผ้าสำเร็จเนาะเจ้าก็เฮ็ด เจ้าใช้เครื่องหยิบเอาเนาะบ่ได้ใช้คนเฮ็ด ซักผ้าเด้อจ้าซักผ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งแม่พิศแม่พิศซักผ้า <laughs> มันต้องเล่าไปเลยเด้เนาะแม่พิศพันได้ชินกับ YouTube พี่น้อง เว้าตามจริงเด้อแม่พิศบ่ทันได้คล่องแม่พิศเคยเว้าว่าผ่านไปผ่านมาเนาะขอโทษขออภัยเด้ออันนี้มันเล่าเป็นเรื่องเป็นราวเนาะจ้ะเนาะ แม่พิศเฮ็ดแต่อยู่ในอัน ช่องทางอื่นเนาะ แม่พิศเฮ็ดคลิปมาก็เป็น 2,000 คลิปแล้วจ้ะพี่น้องแต่ว่าใน YouTube เป็นใหม่อยู่จ้าพี่น้อง เป็นใหม่อยู่เด้อแม่พิศก็ฝากติดตามแม่พิศไว้นำแหน่เด้อจ้าแม่พิศนั่นคนใกล้ภูอยู่ใกล้เขื่อนเด้อจ้าพี่น้อง พิศก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆมีหยังก็สิมาเฮ็ดมาเล่าสู่กันฟังไปละหามีผู้ใดอยากติดตามวิถีชีวิตเนาะผู้เฒ่าบ้านๆคนหนึ่งมีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดลงไปนี่ล่ะจ้าพี่น้องหาพี่น้องอยากคลายเครียดอยากผ่อนคลายอยากเปลี่ยน บรรยากาศจากอัน ผู้บางคนผู้บางเทื่อ กำลัง ซีเรียสกำลังเคร่งเครียดอยู่หรือว่าอยากเบิ่งว่า เพิ่นก็ยังอยู่ได้เพิ่นก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ จั่งซี้จั่งซั้นไปเปรียบเทียบกับผู้บ่เคยเห็นเฮ็ดแบบนี้เนาะวิถีชีวิตผู้รวยๆเนาะจ้ะเนาะพี่น้องผู้ห่างผู้มีหาเป็นบ่เคยเห็นเฮ็ดคนเฮ็ดแบบนี้อันนี้คือเรื่องจริงเด้อจ้ะพี่น้องแล้วก็เฮ็ดให้ไทบ้านเราเบิ่งว่า แม่พิศก็ใช้ชีวิตแบบนี้แต่ละมื้อแต่ละเว็นแม่พิศก็เฮ็ดหลายอันพันอย่างจ้ะพี่น้อง อยู่ก็อยู่แบบธรรมดา บ่ได้กินหรูกินหรูอยู่สบายแม่พิศก็ใช้ชีวิตแบบง่ายๆแบบบ้านๆก็บ่ถึงกับอึดอยากก็บ่มีนั่นน่ะจ้ะพี่น้อง พิศก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งเพื่อเป็น กำลังแรงใจเพื่อเป็นแนวทางแนวคิดเนาะหาพี่น้องผู้บางคนท้อแท้แม่นบ่บ่มีเครื่องซักผ้าแม่พิศก็ยองมือคือกันเด้อจ้าพี่น้องเด้ออย่าไปน้อยใจเด้อว่าเจ้าของได้ซักได้ยองผ้า มีอยู่ก็มีผู้คือพี่คือน้องอยู่คือแม่พิศเฮ็ดคลิปมื้อเช้าแม่พิศก็เฮ็ดดังไฟเตาแม่พิศก็ใช้แบบนี้อีหลีจ้าแก๊สก็มีแต่ว่าบ่ได้เติมจ้า นั่นล่ะ ก็ใช้ชีวิตแบบนี้อีหลีจ้าพี่น้องที่แม่พิศเฮ็ดลงไปบ่แม่นว่าแม่พิศเฮ็ดเอาคอนเทนต์แม่พิศเฮ็ดแบบนี้อีแท้จ้าพี่น้อง คือชีวิตจริงเฮ็ดเพื่อให้พี่น้องย้อนเบิ่งเจ้าของล่ะเนาะจ้ะเนาะเปรียบเทียบ เพิ่นใส่โตโตใส่เพิ่นพออยู่ก็อยู่ไปพอเฮ็ดก็เฮ็ดไป บ่ได้มีแต่เฮาดอกลำบากเนาะพี่น้องแม่นบ่ ล่ะพี่น้องมันสิยาวสิโดนไปแม่พิศก็สิซักสิยองไปจนแล้วแม่พิศก็จะเอาไปล้างในห้องน้ำแม่พิศอยู่หน้าห้องน้ำเด้นี่จ้าพี่น้อง มาตั้งกล้องอยู่หน้าห้องน้ำ <laughs> เฮ็ดได้เบิดซุอย่างเนาะจ้าโชคดีเด้อพี่น้องฝากแม่พิศคนใกล้ภูอยู่ใกล้เขื่อนแหน่เด้อจ้าฝากติดตามฝากกด Subscribe แม่พิศนำแหน่เด้อเว้าบ่ทันได้เก่งดอกเว้าอ่านภาษา YouTube นี่ <laughs> ขอบคุณหลายๆผู้ใดเบิ่งจนจบก็ได้ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณมากมายจ้า <laughs>